โอ้โหสีเขียวไม่มาฮะแต่รางวัลก้อนโตครับ เน้นๆไปอีกหนึ่งครั้งฮะกับทุน 10,000 บาทนะครับ เงินรางวัลเมกะไปครับ ยังไงยังไงแล้วสาวถ้ำนะฮะก็คือ ลูกรักผมมันยังถ้ำเลยครับทุกคนรางวัล super mega ครับขุมทรัพย์แห่งแอตแทกครับลูกรักยังไงก็คือลูกรักครับทุกคนณเวลานี้ 1:50 น.รีบไปเล่นครับ มากราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะกับ ช่อง DMK demonking นะครับวันนี้อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะฮะเกมลูกรักเลย นะครับเกมลูกรักเลยนะฮะวันนี้ผมเอาทุนมา 10,000 บาทนะครับเอาทุนมา 10,000 บาทนะฮะเดี๋ยวลองดูฮะว่าทุน 10,000 บาทผมวันนี้นะฮะจะบวกจะปังไหมนะฮะจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะ bet แรกขอสัก50 บาทนะฮะเพราะทุน 10,000 บาทนะ50 บาท100กำลังดีเลยนะครับ10 รอบไปก่อนครับ เอา10 รอบไปก่อนฮะค่อยๆหมุนค่อยๆเล่นไปนะครับกับเกมลูกรักนะไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะหรือเปล่า หรือเปล่า อ่ะหน้าแดงฮะหน้าแดงไปครับ มาอีก280ครับ ก่อนจบคลิปทุกครั้งนะฮะผมก็จะเล่น bet หนักสุดให้ดูครับจะบวกคือบวกจะลบคือลบนะครับแค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ตอนนี้ หมุนไปกี่ครั้งนะเมื่อกี้10 ครั้งใช่ไหมหรือ30นะฮะก็บวกมาแค่นิดเดียวเองเนี่ย กับทุน50 บาทนะฮะปกติถ้าแตกแตกเยอะกว่านี้นะฮะ แต่นี้เหมือนมันจะไม่ค่อยแตกนะฮะวันนี้ ลองดูครับ อีก10 ครั้งครับ ถ้ามันไม่แตกก็คือไม่แตกนะฮะณวันนี้นะครับทุกคนนะเพราะเราบวกมาแบบค่อนข้างเยอะแล้ว นะฮะในช่วงนี้นะครับ10 เต็มกราฟครับ80 บาทฮะ มีตัว Y แต่ไม่พ่วงครับไม่เป็นไรฮะ การเงินเริ่มถดถอยฮะตอนนี้ เริ่มถดถอยลงมาฮะการเงินเราในตอนนี้ครับ มาขอ10 scatter ด้วย A แถวแรกก็ได้ฮะสวย10 1A ฮะแบบนี้ โอ้โหไม่เปลี่ยนเป็น10ปากมามีตัว Y ฮะไม่ใช่ scatter นะครับตกใจหมดเลย อ่ะผมว่าผมเพิ่ม bet ไปเป็น bet 100ดีกว่า bet 100ดูสัก30 รอบนะครับ มาฮะเพิ่ม bet ปุ๊บครับเดินเงินปุ๊บ scatter ลอกเลยฮะ3ตัวครับอีกตัวหนึ่งตัวที่4ตัวที่5ฮะ โอ้โหยังไม่มาครับ มาหรือเปล่าเอามาจนได้ครับ scatter 4ตัวครับกับ bet 100 บาทหมุนฟรีไป10 ครั้งฮะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะฮะทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะช่วงนี้ฝนตกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเน็ตจะหมดหรืออะไรนะฮะโหลดช้าเหลือเกินนะครับ เริ่มเกมไปครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้สักประมาณ 20,000 30,000 นะฮะไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะฮะถ้าจะบวกก็ไปบวกตอนสุดท้ายนะฮะถ้าจะเสียก็จะไปเสียตอนสุดท้ายนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไปฮะเปลี่ยนเป็น10หน่อยโอ้โห เล่นน้อยเกินบางที มาฮะ อย่าบอกนะได้แค่1,000 เดียว อย่าบอกนะหมุนฟรีทั้งทีได้แค่1,000 เดียวโอ้โหใจ ลูกรักผมไอเวน ลูกรักหรือลูกเวนวะเนี่ย สีเขียวมาแถว2ไม่มาฮะได้แค่1,800ครับ 1,880 บาทนะครับกับเบ็ด100 บาทนะฮะเหลืออีก29 รอบครับ หน้าทองไปครับ150ฮะเอามีตัว Y แต่ไม่พ่วงครับ ค่อนข้างยากฮะรอบนี้สีทองมาแถวมาฮะสีทอง1,200ครับ มีตัว Y ครับแจ็คแถวแรกโอ้โหเป็น10มาทั้ง3ตัวเลยฮะได้มา1,300ครับลุยกันต่อฮะมี10ครับแบบนี้แหม่มแถวแรกมาลูกสวยพร้อมตัว Y ฮะ ตัวสีฟ้า เต็มกราฟครับ ตัวสีฟ้าโอ้โหเป็น10มาแทนฮะ แม่งได้นิดเดียวครับไม่เป็นไรฮะได้แหม่มครับรอบนี้ อ่ะ10ไปเต็มกราฟแบบนี้ A แถวแรก A แถวแรกโอ้โหไป10มาอีกแล้ว10กับแหม่ม เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจุงกระเบย มี10ครับ บทแบบนี้พอ10 10ไม่ตกมาแถวแรกนะฮะ ไปฮะอีก20รอบครับ ชอบอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับกดสีม่วงหน่อยสีม่วงหน่อยสีม่วงหน่อยโอ้โหเป็น10กับคิงฮะ ชอบอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้เปิด user นะฮะอยากได้เว็บตรงแบบนี้ไปเล่นนะครับผมปักไว้ให้แล้วครับอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเป็นเว็บที่ผมเล่นอยู่ณวันนี้เลยนะครับณวันนี้แล้วทุกๆคลิปนะฮะที่ผมเล่นอยู่นะมีตัว Y ฮะแต่ตัว Y อยู่ไกลเหลือเกินครับแบบนี้ไม่พ่วงฮะ เฮ้ย3แถวเรียงแบบนี้ต้อง6ตัวแล้วครับ3แถวเรียงแบบนี้ต้อง6ตัวเลยฮะมาอีก3แถวสุดท้ายครับ มาฮะตัวที่4ครับตัวที่5ฮะว่าไงครับ วีแววตัวที่5อ่ะมีลุ้นครับ มีลุ้นฮะ4ตัวครับอ่ะ4ตัวก็เอาครับหมุนฟรีไปอีก10รอบครับ เริ่มไป แตกเก็บ stack ตัวคูณหน่อยเฮ้ย อ่ะแตกเก็บ stack ตัวคูณฮะ ลูกรักผมแม่งล่อกันแล้วล่อผมแล้ว สวยงามฮะเปลี่ยนเป็นคิงโอ้โหเปลี่ยนเป็นแหม่มไอ้เวน รางวัลก้อนโตครับรอบนี้ ได้มาที่ 2,010 บาทครับอ่ะลุยกันต่อฮะอีก5รอบครับ ลุยกันไปครับ มาสวยงามฮะ scatter มีลุ้นฮะตอนนี้จะมีฟรีในฟรีหรือเปล่าครับ ขอฟรีในฟรี มึงก็ไม่เปลี่ยนเป็น10มาแถว3เนาะไม่มีฟรีในฟรีก็โอ้โหเนี่ยเยอะ ไปต่อฮะไอเวน 3,000 แล้วฮะตอนนี้มาเป็นกราฟแจ็คแถว2โอ้โหไม่มีแจ็คแถว2ครับ 5,000 ครับรางวัลก้อนโตฮะรวมกับรอบ ที่มีอยู่นะฮะได้ประมาณ 5,000 นะถ้าแจ็คมานี่มีหมื่นนะครับทุกคน จบไปที่ 5,700 นะครับ10 บาทนะฮะ เหลืออีก8รอบครับ สวย ไม่มีคอมโบต่อครับ สีเขียวไป180ฮะมี10ไหมยังไม่มีฮะ ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะเป็นเวลา กี่โมงวะเนี่ยมองไม่เห็นอ๋อตาลาย 19:47 น.นะครับ 19:47 น.หรือ 1 ทุ่ม 47 นั่นเอง นะครับใครที่อยากลองเล่นก็ไปหาเล่นกันได้นะครับทุกคนนะกับเกมสาวถ้ำนะครับเพิ่ม bet ไปเป็น bet 200ครับ 19:47 น.นะครับ แจ็คสวยครับเต็มกราฟครับ 1,500 ครับ แม่งไม่มีตัวสี อะไรวะสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะถ้ามีแถวแรกเมื่อกี้ก็ พอจะได้เยอะอยู่นะฮะ แค่นี้ก็กำไรหมื่นกว่าแล้วฮะ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆฮะกำไรเราได้มา 2,400 ครับ จบที่ 2,400 ครับ 20,000 แล้วฮะกำไรเราตอนนี้ 10,000 บาทครับ scatter จะมาให้เราอีกหรือเปล่าครับขอ10แถว3เป็น king มาแทนฮะ มีตัว Y ฮะแบบนี้10กับ A ครับหน้าแดงแถวแรกโอ้โห king ตกลงมายาวเลย ยาวเหยียด8เมตรนะครับ15รอบสุดท้ายครับ เต็มกราฟไป1ทีสีทอง สีทองมาฮะหน้าทองเราครับมา combo 10ต่อครับแบบนี้ปากเข้าไป โอ้โห 3,000 ฮะ 3,280 ครับ อีก12รอบครับ ตัว Y ฮะเต็มกราฟไป มีตัว Y อีกแต่ไม่พ่วงครับมา scatter ฮะ หมุนไปครั้งอันละ30รอบฮะอัพ scatter มา4ตัวครับตอนนี้ตัวที่5ฮะผ่านหน้าไปแวบครับ ตัวที่5จะผ่านหน้าไปแวบอีกเหมือนเดิมไหม4ตัวครับรอบนี้ฮะใน bet 200 บาทครับ มา 30,000 ต้องเข้าเลยครับ แต่เก็บ stack ตัวคูณหน่อยลูกโอ้โหสีชมพูเต็มกราฟนะฮะแต่ไม่พ่วงนะมี10ครับ900ครับ ไม่มี king combo ต่อครับไม่เป็นไรฮะ มีแม่มฮะขอ king สวยงามฮะมี king combo ต่อฮะ 3,900 ครับ จบไปที่ 3,920 ครับ รอบที่5ฮะได้มาอีก160สีโอ้โหแบบนี้มีตัววายฮะ พ่วงเลยหรือเปล่าพ่วงแจ็คครับ โอ้โหวายเต็มกราฟ 32,000โอ้โหสีเขียวไม่มาฮะแต่รางวัลก้อนโตครับ เน้นๆไปอีกหนึ่งครั้งฮะกับทุน 10,000 บาทนะครับ เงินรางวัลเมกะไปครับ ยังไงยังไงแล้วสาวถ้ำนะฮะก็คือ ลูกรักผมมันยังถ้ำนะครับทุกคนรางวัล super mega ครับขุมทรัพย์แห่งแอตแทกครับลูกรักยังไงก็คือลูกรักครับทุกคนณเวลานี้ 1:50 น.รีบไปเล่นครับรีบไปเล่นนะฮะการันตีให้เลยครับโอ้โหโคตรปังฮะ 27,400 เฮ้ย 27,400 นะฮะ ใช่ไหม จำไม่ได้ ดูอยู่เมื่อกี้ไม่ได้จำเนี่ยอ่ะสีฟ้ามาแถวแรกอ่ะยังไม่มาครับ หน้าทองแถว3ยังไม่เข้าครับ อีก2รอบครับ ตัวคูณเยอะจัดครับตอนนี้24ฮะ2รอบสุดท้ายขอตัวคูณหนักๆขอตัวคูณหนักๆรอบสุดท้ายอ่ะ2รอบกับรอบสุดท้ายชอบเป็นแบบนี้แหละนะฮะลูกรักผม มา 34,260 บาทครับโคตรปังฮะณเวลานี้ครับ ผมว่าเดี๋ยวคลิปจะยืดยาวไปนะฮะ เบ็ด400ไปเลยครับให้มันรู้กันไปฮะ10รอบก่อนอำลาครับในคลิปนี้กำไรเกินเป้านะฮะใครชอบอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะใครอยากเล่นอยากตามนะครับลิงก์ปักไว้ให้แล้วครับใต้คอมเมนต์เลยฮะ ปักไว้ให้แล้วครับใต้คอมเมนต์เลยฮะทุกคนไปหาเล่นกันได้ครับบอกเลยนะเวลานี้โคตรปังฮะ 1:51 น.ครับ บทมันจะไม่แตกก็ไม่แตกเลยนะฮะไอ้ลูกเวน แจ็คครับสวยงามฮะ โอ้โหรอบนี้ไม่หวือหวาอลังการเหมือนทุกคลิปนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยฮะเบ็ดสูงสุดทีไรเนี่ยฮะมันต้องหวือหวาอลังการนะฮะแต่รอบนี้แม่ง <laughs> นิดเดียวฮะนิดเดียวคือนิดเดียวจริงๆครับทุกคน ไม่เป็นไรฮะนิดเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับมาเบ็ด400ได้มา 3,240 ครับอีก2รอบสุดท้ายฮะ อ่ะบวกมาประมาณ ไม่ประมาณหรอกนะฮะบวกมานะฮะตอนนี้ก็ 50,510 บาทนะครับผมว่าแค่นี้ก็เกินพอสำหรับผมแล้วนะกับทุน 10,000 บาทลูกรักกิเลนขวยอะไรล่ะลูกรักนะครับขุมทรัพย์แอตแทกหรือสาวถ้ำในเวลานี้นะฮะโคตรปังนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะอยากเล่นปักไว้แล้วครับใต้คอมเมนต์เลยนะฮะคลิปนี้ก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่นะฮะอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนเฮงๆปังๆกันนะครับ